สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟซี บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ 3ทิดชาแนล เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สวัสดีครับผม ครับ มาพ้อกับสามทิดอยู่นี่ล่ะ อยู่บ้านพี่สาว อยู่ข้างคอกงัว อยู่ข้างดอนปู่ตาเนี่ยครับ มื้อนี้มีงานครับ มีงานเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า เลี้ยงเกียงเลี้ยงงี ภาษาพื้นบ้านเนาะครับ เลี้ยงเกียงเลี้ยงงี ก็คือเลี้ยงน้อยนะครับ เลี้ยงน้อย ตั้งแต่เฮาแล้วข้าวแล้วน้ำ ขึ้นจากไฮ่จากนาแล้วเนาะครับ กะบ่ทันได้เลี้ยง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ สิได้เลี้ยงเกียงเลี้ยงงี เลี้ยงปู่เลี้ยงย่า ถ้าเป็นภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นเซ่นไหว้นั่นแหละครับ ภาษากลางภาษาไทยเนาะครับ ภาษาพื้นบ้านเขาเอิ้นเลี้ยง มันบ่แม่นเลี้ยงใหญ่ครับ เลี้ยงใหญ่ก็คือพุ้นละ ช่วงเดือน 5 เดือน 6 ช่วงที่เฮาสิลงไฮ่ลงนาพุ้นละ อันนี้เป็นเลี้ยงขึ้นจากไฮ่จากนาครับ เลี้ยงเกียงเลี้ยงงี ภาษาบ้านเฮาเอิ้นเนาะครับ ตอนนี้สามทิดก็นี่ละ อยู่ ผมก็มา ผมก็แล้วเวียกแล้วหยังครับ ผมก็มาฮอดนี่ละ เพิ่นก็กำลังสิ พิธีก็กำลังสิเริ่มครับ ปาสิพาเข้าไปข้างใน สามทิดชาแนล สวัสดีครับผม ไปข้างในเฮา เพิ่นเว้าเพิ่นว่าแล้วล่ะ เพิ่นเว้าเพิ่นว่าแล้ว พาไปหาคุณพ่อ ส.สมาน เอาคือเจียมแข้วรวยๆ นะครับ
โอ้ย
ฮะ คือกินแข้วรวยๆ แท้ เพิ่นแล้วไป
โอ้ย จี้เขา
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เลี้ยงเกียงเลี้ยงงีเลี้ยงน้อยซื่อๆ ดอก
เลี้ยงงีเลี้ยงเกียง
นั่นล่ะ
เลี้ยงเอาเขา โอ้ย เอาหญ้า
แม่น
ถ้าไปมุ่งบ้าน
จากไฮ่จากนาแล้ว ไฮ่แล้วนาแล้ว เฮาก็มาเลี้ยง ถ้าเป็นภาษากลางเพิ่นก็เอิ้นเซ่นไหว้
นั่นละ
ปง
ขึ้นโป่งลงเลี้ยง
ขึ้นโป่ง
ขึ้นโป่งลงเลี้ยงว่าซั่นเพิ่นว่า
จังแม่นลงเลี้ยง
อันนี้เฮาเลี้ยง
บ่ไปเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้
พูดรถ
ฮะ ไปขึ้นอ้อยไป
ขึ้นอ้อยมาแล้ว ไอ้คั่วไก่ตั้งแต่ตี 3 เนาะ อีปูเนาะ
โอ้ย ยังแม่นพ่อดูให้
คั่วแล้วบาดนี้บ่ทันแจ้งไปขึ้นอ้อย ขึ้นอ้อยมาพอดี เมาแล้วก็ เพราะว่าอีเสมียน
เอา เพิ่นกำลัง เสมียน เพิ่นแล้วแล้วล่ะ
พักเนี่ย อันบ่มีมัน
ไป เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นเสียนทำการแบ่งของเซ่นของไหว้ให้พี่น้องเฮา ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่ล่ะ
มาเปียมา ได้แล้ว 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 มา พอแล้ว พอแล้ว
มันเป็นอากาศเย็นๆ มันโคตรไผโคตรมันเลยนี่ ตู้ยูตีงีอยู่ผู้ใดก็ได้ พุ่นอีพ่อสีเฮาอยู่ข้างหน้าพุ่น เฮ็ดหยังบุ <laughs> กับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ใส่เสื้อหนาวเลยนะ อากาศมันเย็นลงครับ อากาศมันเย็นลง มื้ออื่นก็สิเย็นลงอีกจักหน่อย มื้ออื่นมื้อฮื้ออีก 2-3 มื้อก็สิเริ่มอุ่นขึ้นครับ ไผแน่แต่มีแดดซองครับเอาก่อไผ่เอาหยังออกแดดมันซองเข้ามา นี่ละบรรยากาศบ่ได้เอาบรรยากาศหลายดอกมาว่าท่านเพิ่นพิธีการมันก็เฮ็ดแล้วแล้วล่ะเฮ็ดคือกูเทียล่ะครับ มาเลี้ยงอยู่นี่ล่ะดอนปู่ตาครับหม่อง ไทบ้านเฮา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับเฮียนปู่เฮียนย่าเฮาพากันเฮ็ดกัน บูรณะให้เพิ่นให้มัน เป็นตาอยู่ตาเศร้าขึ้นเรื่อยๆแล้วครับตามยุคตามสมัย ที่จิตรกรมันก็สิบ่ดีปานนี้ก็สิหกก็นี่แต่เดี๋ยวนี้แปลนหูแปลนตาพื้นก็สิเป็นปูนหมดแล้ว สิเป็นดินมัดหยังมาแล้วครับเอาที่ละมาแล้วคือมาซาแท้ คือมีเอกสารสิไปหยังสมัครงานติ
โอ้ยไป
เดี๋ยว มาทางพี่มองของเขาอยู่พี่ครับมองอยู่พี่มองกัน มันมีอัน บักสลทบักกาแฟไฟอยู่พี่
เจ้าของเงินส่งแตะกอนปีใหม่เขาติดดอกขาด
บักน้ำยาตะกะแตนก็อยู่พี่ ข้างในเพิ่นแล้วแล้ว พุ่นตั้งไฟกองมาไง
ปุ๋ยเบิดเอกแสง
ตอนนี้ขนาด8 โมงกว่าได้พี่น้องนี่ หนาวเย็นล่มครับเพราะว่าล่มมันก็สิ ต้องเอาหนาวมามันก็ต้องมีล่มเนาะครับเนาะ รักษาสุขภาพ
สารพัดอันข้างหมอตั้งแต่ปี2
มันเที่ยง น้อยซื่อๆบ่หลายปานใด ช่วงนี้มันเปลี่ยนช่วงหน้าเวียกหน้างานนํครับ บางคนบางท่านเพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่นก็ไปขึ้นอ้อย ไปตัดอ้อยแต่เช้าก็บ่ได้ว่ากันครับผู้ใดว่างผู้ใดอันนั้นก็มาส่วนมากสิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่บ้านเฮานี่ล่ะครับเพิ่นมา ร่วมพิธีนำกัน โอ้ลมดีเย็นดี ว่างหันกับผ้ากัน ว่างก่อนปีใหม่นั่นกับผ้ากันนี่แหละครับบูรณะ ตัดต้นอันนี้ออกเพราะว่ามันเนื่องครับมันเนื่องออกทางนอก ถ้าเทียว่ามันเกิดล่มเกิดหยังมามันหักลงมามันก็สิไป ถือ เงื่อนซ่านบ้านซองถือบ้านเลื่อนของข้างๆเนาะครับก็เลยตัดออก ขอเพิ่นบอกเพิ่นไหวเพิ่นแล้วล่ะแล้วก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากทางหน่วยงานหมดแล้วครับเพิ่น เอาดินเอาหินมาใส่ให้ครับ อย่างน้อยก็เต็มแล้วหินนี่ก็สิเต็มแล้วครับเดี๋ยวให้เฮา เคลียร์พื้นที่ซะก่อน เอาเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆโอ้ใส่เข้าไป2โบก แนวแก้หนาว ท้องห้อนวาบวาบโอ้ยของเขาดีอีหลีครับ หนีจากกองไฟบ่ได้เลยห้อนแห้งเอ้ยหนาวแห้งครับ อากาศเย็น เขาก็สิเย็นแห้งลงมือนี่แหละ
เอาไปสั่งให้ค่อยน้ำหนักหลาย
ไอ เดี๋ยวเพิ่นนั่นไหว้พระแล้วเพิ่นก็สิเริ่ม ปั่น ของเสียนของไหวแล้วปั่น ไก่ ปั่นนกปั่นไก่แล้ว เขาเอิ้นต้มปูตา ต้มเปียๆติด เอามาแจกเด็กน้อยสมัยตะกี้โอ้ย ตามติดขาดโรงเรียนได้เลยครับนี่คันแม่นเพิ่นเลี้ยงปูเลี้ยงยางสิ บ่ได้บ่นหยังครับเพราะว่าเมื่อเปิดคลิปเฮาก็มาเปิดอยู่นี่ล่ะเปิดช่องก็เปิดอยู่นี่แหละครับ บ่บ่นเพิ่นก็นั่นดอกเพิ่นก็ เบิ่งก็แย่งเฮาอยู่ FC เฮาก็ เบิ่งเฮาดีอยู่ดอก ไป พอสตมานพาเข้าแปลงในแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอื้อนเด็กน้อยมาเอา ของแจกของปั่นแล้วพุ่นเอา ให้
แก
คุณพ่อสตมานน้ำแน่นเอาขนมน้ำเด็กน้อยนะครับ
โอ้ยอย่ามากินขนมเถอะ
เอาเฮาเป็นเด็กน้อยไหมเพิ่นเอื้อนเด็กน้อยมาเอาเพิ่นบ่ให้ผู้ใหญ่มาเอาพุ่น
สมพักดิ โอ้ยมันบ่แม่นแนวคือดอกไอ้ป้าสมพักอะนะ
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้ขวดหนึงอยังน้ำแปะ
เอาเราอันซุ่มบาซุ่มบนบ่มีเฮียนไหม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่เด้
นั่นละนั่นละ
นี่เอา
บ่ต้องเรียกที่แม่มันดอก
กำสอง
ไปบักแปด
เบ
เราบาเราบนบ่มาเอาเมียเฮียนมันคลั่ม
้ยมันได้สอง เหล้าเหล็กมันได้สองอัน
เออต้องไปนั่น ผมหลายอยู่ผมอยู่
มาทางพี่มาทางพี่มันย้อนแสง
บามันบนเลย
เฮียน ปุยหญ้าเฮามองดู
อยู่เฮียนอยู่ซ่านเฮาไกลบ่นี่ก็เอาไปหน่อยๆซุ่ม
อุ้ยงาม ลมเย็น สะอาดหูสะอาดตา
เป็นแซ่บออกมาซุ่มลูกสร้างลูกมามันแห้ง
พี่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  ยายโซพี่พี่
มันจะไปดีได้แห้ง
นี่ละแนวเสียนแนวไหวเพิ่นก็ได้บ่หลายดอก เลี้ยงน้อยมันบ่หลายบ่หลาย พุ่นละเลี้ยงใหญ่บัดสิลงให้ลงหน้าเฮาพุ่นละเดือน 5เดือน6พุ่นละ
แต่ว่าน้องเฮาเป็นแต่ใช้จังหันอยู่เนาะ
ยายนางยายนางยัดไก่เสีย
ข่อยมัน
นางย่านไก่เสีย
บ่เสียไว้จังหันเด้นี่มันตก
เอ อ
โอ้จัง
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิไปกินข้าวตุ่มโฮมกันครับ ถ้าบ่กินอยู่นี่ก็สิไปกินอยู่ข้างนอกพุ่นละเพิ่นคือสิบ่กินอยู่นี่ดอกมันห่มมันหนาวนะครับมันไปกินหม่องมันแดดๆพุ่นละ โอ้ยถ้าพุ่นผู้ใหญ่บ้านก็นั่งเขาสมาธิพาไปหาผู้ใหญ่บ้านอยู่
ไว้จอน
ไป พ่อมาทางหลังพี่ ขออนุญาตย่างมาข้างหลังเพียได้อยู่ดอก ก็สิพาเบิ่งรอบๆบริเวณรอบๆนำ เนี่ยกกย่างแง่ก็ได้ เป็นหุ่มเป็นเงาอยู่นี่ล่ะ
ซึกสามลูกไหมเบิดเลยซ้ำกลัวมือเหลืออยู่ซ้ำนี่
นี่ล่ะพ่อผู้ใหญ่เฮาครับ
ที่มันดังตัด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 
พ่อผู้นำหมู่บ้านเฮา
บอกว่าฟังนะ มันจะจี้อัด
มันขี่อย่างเดียวอัดอย่างเดียว
อัดสามหมุนนะมันจะบอกอุดมสมบูรณ์ไหม
ไปออกไปข้างนอกให้เพื่อนนั่น เคลียร์พื้นที่ก่อนเฮาจังมาเอาของ แถมของแจก คือเพิ่นสิบ่แจกติ ผู้ซอยวิทยาจักว่าเฮ็ดหยังดังไฟควนทุนๆอยู่ สร้างความอบอุ่นครับขนาด9 โมงแล้วตอนนี้9 โมงแล้วครับ9 โมงน้อยๆแล้ว แดดก็ออกแล้วยัง เย็นอยู่ นี่เป็นเทื่อที่สองครับของปีนี้ที่มันเย็นมันหนาวแบบนี้นะครับ ช่วงที่มันเย็นมันหนาวเทื่อแรกกับประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกนะครับ ปีที่ผ่านมา นั่นแหละเย็นแห้งอยู่ อันนี้ก็บ่น่าสิหลายมื้อดอกครับ ประมาณจัก 3-4 มื้อนี่ละ แต่ว่าว่องหันเที่ยวแรกนั่นเย็นโดนอยู่ เป็นอาทิตย์พุ่นละ เฮ้ย คุณพ่อสมานว่าสิพาไปเอาแนวมาแจมบัก
ห้วยออกมาตัว
สรทจักหน่อยเนี่ยมันไปขอไก่น้ำเพิ่นจักหน่อยเนี่ยขอ
โอ้ประธานท่านขอไก่ไปแก้มเราเจ้าบาทได้ไหมยังละ
ครับ เอาจานเอาถ้วยมาใส่
ก็ประธานไหมท่านจิตไหม
บ่อันนั้นบ่เจียวอันที่เพิ่นถือมันคนละอัน
พี่พูดน้ำยา
แล้วไม่ไปแก้มเราเจ้าบาทนี่ไหม
พัดแล้วได้ถุงหนึ่ง
บักตุ่มอย่างเงี้ยอันนี้ไปยังลาไปฝาก
<laughs>
ที่บ้านไปฝากผัวไปตัดอ้อย
ใช่ละนี่ใช่ละทงเด้
แต่บ่ให้กินได้ไปยัง
มาหมองเก่านี่แหละเอาอุ้ยได้ตาหนึ่งเลย
มาจีหอดที่ผู้ลงคนเจ้า
บ่เปียวน้ำเพิ่นอีก
คุณไปแก้มเด้เนี่ย
คุณแม่ไปยาย
ให้ไปเลย
ให้คุณยายนั่งแบ่งใหม่จังหน่อยแน่
เป็นไงแบ่งไม้สู้มันลุงนี่แม่ยืนอยู่นี่แม่
ให้มาให้เด็กน้อยเลี้ยงกล้วยเนี่ยเพิ่นเอิ้นเด็กน้อยเลี้ยงกล้วยครับอัน
ตะกี้เขาแจกลูกแจกหลานเนาะให้อีหลามันอยู่ดีไม่แห้งเลยทั้ง
ว่าไปกินน้ำเพิ่นบ่
ไปอยู่
คน เล็กน้อยหน่อยตะกี้เป็นนักเรียนเนาะ
อันขาอ้วนๆนี่เพิ่นเอิ้นเด็กน้อยเลี้ยงกล้วยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมานั่งอยู่ตาม
อย่าเอาหลาย
ข้างล่างข้างลุ่มนี่เอาโอ้ขอบคุณหลายคุณยายนั่ง
อย่าไปกินน้ำกันเสีย
นี่ ไป
เอาไปสีกเอาแล้ว
เอาละเฮาจะมาอ้วนบัวเพิ่นมาพี่
แม่ป้าแล้วอันนี้แก้มเราเสื้อส้มไปสีกใส่นั่นดูน้ำต้มดีๆน่ากินแซ่บๆพอแล้วท่านเนี่ย
ปุ่นไปบ่กวนเพิ่นดอกบ่กวนเพิ่นดอก
เนี่ย
อันของหวานของหยังบักสมไม่จะน้อยได้ไปยัง ขอให้ลูก
ได้มาแล้วเฮาบอกสลท2โบกไอ้2เหล้าเล็ก2อัน กับแก้มก็ได้มาแล้วนี่
ถ้าอะไรตัดมาท่านเขา
คักขนาด
มีหวานมีข้าว
มันพอมี ให้ได้อยากได้กินเนาะครับเลี้ยงน้อยเลี้ยงคุ้ยเลี้ยงน้อยก็ได้ผู้เพิ่นเอามาตุ่มมาโฮมมาสมทบกันเป็นน้ำแดงน้ำเขียว เป็นบักน้ำใสน้ำยาตะกแตนนี่ละกะ พอมีพ่อ ได้เอามา ข้างนอกอยู่แต่แม่นเลี้ยงไงนี่คักก็นี่ครับเดี๋ยวถ้า
ยางบาดมึง
สามทิศมีโอกาสเลี้ยงไงนี่สิ
สี่มึงจะสี่แล้วอย่างเนี้ย
มา เบิ่งบรรยากาศอีก
มันไปเน้นทั้งสี่มันบ่ได้เลยแหละมัน
เอา
ขอกันยังเขาก็ไม่
เพิ่นคือวื่นๆไปบัดนี้เพิ่นสิไปบุญครับเพิ่นสิไปกินข้าวง่าย ซุ่มโฮมกันเพิ่นก็เริ่มเก็บสิ่งเก็บของแล้ว มีแต่ หมอลำไฟยิ่งเนี่ยผู้ใต้บ่ใครมีครับ งานแบบนี้มีก็สิอยู่หมองนี้ละมองกัน พี่ละมองข้างนอกพี่ละ เพิ่นกำลังเก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถนี่ละคุณพอ จำห้องนี่ละ พอมากระทายกคุณพอจำห้องนี่ละเอาไปพุ่นเพิ่นสิไปกินข้าวตุ้มห้อมกันอยู่พุ่นอยู่ พุ่นอยู่ศาลา ลานกีฬาเฮาพุ่น ตรงนี้มัน สถานที่บ่อำนวย เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ เอาขึ้นใส่รถหมดรถ ไปกินนำกัน มีหยังก็ไปกินนำกัน ไปพุ่นมานี่ ไปหม่องพุ่นละ หม่องเพิ่นกินข้าวตุ้มโฮมกันพุ่นละ
ให้ผู้เฒ่ากินข้าวไปปรุง
ไป
น้ำมันดีอยู่
พาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งบรรยากาศจักวางจักคราวแล้วก็สิ
เดี๋ยวบัก
ลาพี่ลาน้องแล้วล่ะ บักสรทมันเริ่มหลายแล้ว <laughs> นี่หม่องเพิ่นมานั่งกินศาลา นี่ล่ะ หน้าวัดศาลาไอ้สนามกีฬาเฮานี่ล่ะ มันจังแดด มันอากาศมันเย็น มันแดดแล้วก็สถานที่มันดี โอ้ ลมเย็นดีอีหลี อันเพิ่นสิไปเอาอ้อยไปส่งศูนย์ ไปส่งลานเด้ คุณพ่อสอสมานนี่ทำท่าเว้าซื่อเด้ คนขยันครับ เพิ่นสิตัดไปสู่มื้อนั่นละ ตามที่เคยบอกพี่บอกน้องไปแล้ว
แตงโม ได้พักนะครับ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งรถอ้อยเพิ่น พุ่นรถอ้อย จอดอยู่พุ่น นั่น เพิ่นขึ้นมาแล้ว เพิ่นไปขึ้นอ้อยตั้งแต่ตี 2 ตี 3 พุ้นดิ ขึ้นแล้วเพิ่นก็เที่ยวไปส่งศูนย์ส่งลาน สายมาเพิ่นก็ไปเอารถ เอารถกลับมาแล้วเพิ่นก็มาตัดไว้ ฮอดยามมื้อแลงก็ได้รถหนึ่ง เพิ่นก็ขึ้นไปจังซี่ เป็นวงเวียน เป็นหมุนเวียนกันไปจังซี่ซุมื้อล่ะครับ นี่ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เฮานี่ล่ะ เพิ่นสิมากินข้าวนำกันบัดนี้ กินข้าวตุ้มโฮมกันนี่ล่ะ กินต้มปูตา ต้มไก่หยังล่ะ มีหยังก็เอามากิน ต้มผัก ลวกผัก ตำแจ่ว โดนๆ มีเทื่อหนึ่งครับ ปีละเทื่อสองเทื่อ ได้กินข้าวตุ้มโฮมนำกัน กินข้าวโฮมพาโฮมหยังนำกันครับ เป็นการสามัคคีกันไปในตัวครับ เอาพี่น้อง เอา ตามที่กะสิไปกินข้าวกินน้ำนำพี่นำน้องเพิ่นก่อน นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นำพ่อนำแม่เพิ่นก่อน ก็เดี๋ยวบรรยากาศเลี้ยงปู่ตา เลี้ยงดอนปู่ตา เลี้ยงมีเลี้ยงเกียง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อน พุ้นละ โอกาสหน้าเลี้ยงใหญ่ เลี้ยงลง เฮาจั่งมาพบมาพ้อกันอีก เอา สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ สามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้อง ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เอาครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ